งมาตัว มันพอดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเอวเอ้ยแต่ว่าขามันยาว เกงวอร์ม เนี่ยความ เอวพอดีอยู่ แต่ว่าขายาวหน่อยเดี๋ยวก็สิมันเน่าขึ้นเน่าไว้ <laughs> เพราะเดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะเดี๋ยวหลานก็ใหญ่ มันจะไม่ได้ซื้อ บ่อยถ้าซื้อตัวน้อยก็เดี๋ยวก็เขาตัวใหญ่สินะ ที่สนเข็มเห็นบ่เนาะบัดเนาะ ก็เลยสิมันมันเน่าไว้ค่ะนี่ ความ ความยาวมันยาวโพดแต่ว่าเอวได้อยู่ <laughs> เน่าไว้เอาเดี๋ยวเขาก็สูงขึ้น มาสนเข็มพี่น้องมาสนเข็มได้บ่ โอ้ยเหลียวเห็นบ่เนาะตายังบ่ดีอยู่แม่งเลย พี่น้อง <laughs> สนเข็มได้ <laughs> สนเข็มได้บ่เนี่ย โอ้ยเข็มก็เบิ่งอันนี้น้อยนี่ โอ้ยได้กินบ่ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิได้เย็บบ่น้องกางเกงมาเนี่ย โอ้ยตายตาย ใส่อัน ซื้อมาอันโตคันพอดีความยาวพอดีแล้ว ใหญ่ไว้อะเดี๋ยวก็ยาวขึ้นอีก ได้บ่ บ่ได้พี่น้อง ได้ไหมลูก เสร็จยัง ออกมาออกมา เออออกมา
โอ้ย
เอาดีๆไปไหม <laughs> เช็ดหน้าครับ
บ้านนี้เหรอจะเกง
อย่าทำคลิปอยู่เออ
จะเกงจะเกงยาว
เอาเช็ดเช็ดเช็ดเออเกมมันยาวเดี๋ยวเช็ดหน้านี่
จะจริง
เดี๋ยวยายเนาให้เนี่ยยายเนาให้
No
ครับความยาวมันจะได้ได้ลูก
เนี่ยเปียกเลย
เปียกไหม
เปียก
อะไรเปียกเสื้อ
อืม
เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหจะสนเข็มได้ไหมเนี่ย ตาไม่ค่อยจะดี โอ้ยไม่ได้กินนะพี่น้องเลย ไหนเช็ดหน้าดีสิลูกเช็ดหน้าดี เดี๋ยวจะหาข้าวให้กิน
เสียงอะไร
โอ้ได้ได้ได้พี่น้องนี่สนได้แล้ว <laughs> โอ้พระจะได้เย็บอยู่สนเข็มมาเพิ่งจะได้เอ้า สามนาทีแล้ว โอ้สนเข็มไม่ได้หูเข็มมันน้อยคัก สิได้เย็บกางเกง นี่แหละพี่น้องเราจะได้เย็บสนได้แล้วพี่น้อง เย็บกางเกงก็ได้พี่น้องก็เลยเย็บกางเกง หนาวคือว่าลายอยู่ด้วยเนี่ยความยาวมัน มันยาวโพดเลยนะ เอวได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันยาวโพด เอาเย็บเย็บกันได้พี่น้องเด้อ ยาวเกินไปอีก เอาเย็บพายร้านก่อนจ้า